สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า ก็อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับท่าน 426 ครับ ตัวตึงมหาลัยนะครับ 1042 นะครับเรตติ้งนะครับ ID นี้ก็เป็น ID ใหม่นะครับ สร้างเมื่อคืนนะครับ เริ่มต้นที่ 500 ครับณปัจจุบันก็พันหน่อยๆนะครับ ก็จับคู่นะครับ มาเจอกับท่านตัวตึงนะมหาลัยนะครับ เป็นม้าโยกซ้ายครับนะครับหมากสีแดงนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นม้าเทียมนะครับ เบี้ยคู่กลางก็จะตีม้าซ้ายครับนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมตีม้าซ้ายนะครับม้าเทียมตีม้าซ้ายจังหวะนี้ก็เอาเรือมากดขุนก่อนครับส่อง sniper ครับเล็งไปที่ขุนนะครับ ขุนแม่ทัพของสีแดงจะทำยังไงต่อนะครับ จะหลบไหมไม่หลบครับ ไม่หลบก็กินมาก็กินกลับขึ้นไปครับนะครับ ไม่โกงนะครับ จังหวะนี้กินตัดเข้ามาอีกครับ ก็ต้องใช้เบี้ยกินขึ้นไปครับ รักษาเบี้ยคู่กลางกระดานไว้ก่อนนะครับ ขุนเราจะเก็บทางด้านปีกซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้ยกม้า ฉีกออกไป น่าจะเอาเม็ดขึ้นมาแทน จังหวะนี้ก็ ทิ่มริมสกัดไว้ก่อนก็ดีนะครับ ทิ่มริมสกัดไว้ก่อน ม้าคู่ต่อสู้จะได้ขยายขึ้นมาไม่ได้คู่ต่อสู้แทงเบี้ยขึ้นมา จังหวะนี้ถ้าเดินโยกโคนขึ้นไป เขาก็หลบ ไหลโคนขึ้นไปก็ยังทำอะไรไม่ได้ ครับ จังหวะนี้ก็ทิ่มริมไว้ก่อนก็น่าจะดีนะครับ ทิ่มริมคุมพื้นที่ นะครับ เราก็จะได้แท่นที่ตำแหน่งชอช้าง4นะครับ โคนเราไปยืนได้นะครับในอนาคต จังหวะนี้ ก็เป็นจังหวะสำคัญนะครับช่วงกลางเกมนะครับ ช่วง opening เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เป็นช่วงที่การแปรขบวนนะครับ จังหวะนี้ครับจะเป็นหมู่หรือจ่านะครับ จะแพ้ชนะหรือเป็นรองก็อยู่ตรงช่วงนี้นะครับคู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยขึ้นมาครับทำลายเบี้ยคู่ของเราเราก็โยกโคนขึ้นไปยืนแท่นนะครับ แม่ทัพเขาหลบแล้ว หลบแล้วก็โยกมาเป็นด้านปีกซ้ายผูกเบี้ยไว้นะครับ เสริมกับโคนอีกหนึ่งตัวนะครับ คู่ต่อสู้เสริมโคนขึ้นมา2ตัวเลยนะครับ เก็บขุนครับ ขุนเข้าป้อมเรียบร้อย อนาคตเราก็จะเอาเรือมาประกบคู่นะครับคู่ต่อสู้กินตัดเข้ามาครับ เพื่อต้องการให้มีแท่นนะครับ เปิดท่านนี้ก็ถือว่าการใช้หน้าเบี้ยก็ดีพอสมควรนะครับ ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าก็เป็นเบี้ยเดี่ยวนะครับ เป็นแท่นแล้วนะครับ จังหวะนี้แทงเบี้ยขึ้นมาแบบนี้เราก็เอาเรือประกบไว้ก่อนครับ นะครับ เกมนี้ก็ตั้งใจจะระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันเลยนะครับ จะได้แค่ไหนก็ โปรด ติดตามตอนต่อไปนะครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับทางช่อง YouTube นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ กด หัวใจนะครับ สนับสนุนครีเอเตอร์ได้นะครับจังหวะนี้ก็แลกกันไปครับเอาโคนไปยืนแท่นเรียบร้อยนะครับ แต่ก็กินเม็ดของคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับมีม้าผูก2ตัวนะครับ จังหวะต่อไปฮะ คู่ต่อสู้จะทำอย่างไรเอ่ยทิ่มใส่ม้าเราหรือเปล่านะครับ ถ้าทิ่มใส่ม้าเราก็กินครับเอาเบี้ยริมกินเข้าไปเขากินเข้ามาไล่ม้าแล้วก็ยกม้าไปข้างกระดานมาจริงๆครับ ก็อย่างที่คิดไว้นะครับ เขาต้องการทำลายตำแหน่งม้าครับ แต่เราก็ไม่ต้องการให้เรือของคู่ต่อสู้นะครับได้หลุดรอด เข้ามาในพื้นที่นะครับ ดินแดนของเรานะครับมาก่อกวนครับขุนก็อยู่ไม่สงบนะครับ ก็จำเป็นต้องยกม้าขึ้นไปครับกันไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับ อย่าให้เขาได้ไหลเข้ามานะครับก่อกวนเรานะครับจังหวะนี้ก็โยนเม็ดขึ้นไปปลดลุกเป็นหนึ่งดอกนะครับ แล้วทำอะไรต่อ <laughs> โยนขึ้นไปอีกเม็ดกินกินมากิน เสียฟรีนะครับ เนี่ยเป็นรองตรงที่แท่นนะครับ เดี๋ยวเราก็คงต้อง ถอยหลังกลับมาก่อนก็ดีนะครับ กลับมาตั้งหลักใหม่ กลับมาตั้งหลักถอยกลับมาผูกเบี้ย เพราะเบี้ยเราจะขาดถอยกลับมาก่อนครับ จะตีม้าซ้ายนะครับเข้าได้แค่ไหนนะครับโดนกดแบบนี้ ถอยโคนมาต่อ ถอยโคนมาต่อครับ จะเอากับเราหรือเปล่าครับในตำแหน่งนี้นะครับต่อโคนครับ ละลายตัวออกก่อนครับ เรือสองลำของเรายังทำงานไม่ได้นะครับ คู่ต่อสู้ไม่สนไม่หือไม่อือดันเบี้ยขึ้นมาค้ำไว้ ไม่ต้องการให้ม้าเราโยกออกไปทางด้านปีกขวานะครับการขยายตัวหมากนะครับ จังหวะนี้ เอาเรือขึ้นไปจับกินเบี้ย แล้วก็ผูกโคนในตัวนะครับ ม้าเราจะได้ใช้งานได้นะครับ อนาคตอาจจะซ้อนเรือ ซ้อนเรือก็ยังไม่มีประโยชน์ จังหวะนี้โดนไล่อีก ไม่ใช่ที่อยู่ของเราจริงๆก็ปักโคนขึ้นไปครับลุกเป็นหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ นะครับ ไปทางไหนเอ่ยนะครับ ถ้าออกไปทางด้านปีกขวานะครับเราก็จะซ้อนเรือไม่ได้นะครับโอ้โหจังหวะนี้มันติดจังหวะ2ติดนะครับ คู่ต่อสู้ไม่กินครับ ไม่กิน ก็เอาเรือไปจับกินม้าก่อนหนึ่งตัว ต้องการที่จะไหลเม็ดนะครับ จังหวะนี้ก็ดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะเอายังไงเอาม้าไปผูกม้าไว้ครับ เหนียวแน่นจริงๆนะครับจังหวะนี้ก็ ขึ้นขุนดีไหม ขึ้นขุนไปผูกเบี้ยผูกเม็ด เอาเรือซ้อนดีกว่าครับลุมกินม้า แต่ยังกินไม่ได้ครับคู่ต่อสู้มีม้าผูกมีเรือผูกสองลำนะครับ ก็สร้างความพร้อมให้แก่ตัวเองก่อนนะครับ ป้องกันเขาเอาเม็ดไหลมาเล่นงานโคนเรานะครับ แล้วเรือเราจะโดนขังนะครับ จังหวะนี้ถ้าเอาเม็ดมาไล่โคนเราก็เอาโคนกินเรียบๆเข้าไป นะครับ ขึ้นขุนเดี๋ยวขึ้นทีหลังก็ได้ครับโดนกดก็จริงแต่ว่าขุนของแม่ทัพของสีแดงยังบังอยู่ ก็มาดูกันต่อครับว่าสีแดงจะทำยังไงครับ ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าก็พยายามที่จะบุกนะครับจังหวะนี้ เอาม้าไปลุก ต่อม้า ก็เป็นไอเดียที่ดีครับแต่ตอนนี้เราโดนกดอยู่ จะเอาเลยเหรอ เก็บขุนก่อนดีกว่านะครับเก็บขุนก่อน เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยก่อนนะครับ แล้วอย่างอื่นค่อยว่ากันครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามที่จะหลบนะครับ ไม่ยอมลงตาแปดจังหวะนี้ขึ้นมาเราเอาม้ารุก เขาม้ากินเราเอาเบี้ยกินเม็ดเราได้ไหลขึ้นไปอีกนะครับ กินกินกินเขาติดเบี้ยเอาเรือลุก อ่ะม้ารุกเป็นหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ ม้ากินครับก็เอาเบี้ยกินเข้าไปครับ นะครับ เรือทางด้านล่างของเรานะครับเรือตัวล่างเราสามารถลุกได้ ลุก ขึ้นติดเบี้ย ลุก กินเบี้ย เกือบจนนะครับเนี่ย จังหวะนี้เอาเรือลุกเขากินเบี้ยเอาเรือลุกเขาคนปิด ได้คนฟรีก็จริงแต่ ยังไม่ติดตาจนนะครับ จังหวะนี้ก็ลุกไปก่อนครับ ไก่เก้าฟ้าก็มีไอเดียนะครับที่จะเอาเม็ดไปลุก ก็จะพยายามคอมโบนะครับให้จบนะครับตรงกลางกระดานนี้เลยนะครับระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันครับเอาเม็ดไปลุกก่อน ถ้าเอาเรือลุกเราได้กินโคนฟรีแต่ว่าขุนเขายังดิ้นได้นะครับ จังหวะนี้ก็น่าจะดิ้นยากอ้าวโคนกินครับก็ถอยโคนกลับมากินลุกครับนะครับ ไปทางนู้นตอนนี้ขุนเดินได้แค่2ตานะครับเอามาไปลุกทางด้านปีกขวาครับปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ นะครับ อนาคตเดี๋ยวเราจะกินม้าครับเอาเรือตัดม้าครับ เพราะขุนเขาต้องขยับมาทางด้านปีกซ้ายแล้ว แน่นอนครับเอาเรือม้าลุกไปอีกหนึ่งดอกครับ ขยับมาทางด้านปีกซ้ายเท่านั้นนะครับจูงนางเข้าห้องนะครับ จูงเข้ามาถึงตรงนี้ก็เอาเรือตัดม้า นะครับ คู่ต่อสู้ต้องไม่กินเรือนะครับ เรือตัดม้า ถ้าไม่กินเรือก็ยังยืดชีวิตนะครับ ขยับเรือมาตาหนึ่งนะครับทางด้านปีกขวากันตารุกนะครับพอเราจะเอาเรือช้อนอ้าวแบบนี้เรียบร้อยครับเอาเรือรุกจนครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ จนสวยงามครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้ากราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ